เบล
ไปด้านนี้ก่อน
แป๊บนึงนะ
ถามเรื่องไข่เจียวยังไม่ใดๆ
<laughs> ทำให้งงเลย
ถามเรื่องเมนูเมื่อกี้นะ
เกินผิดคาดนิดนึงแต่ก็ไม่
เออ
เอาเลยไหม
อร่อยอยู่กรอบนอกนุ่มใน
อ่ะโอเคนะ
เป็นไงคะวันนี้มาโชว์เสน่ห์ปลายจวัก
ปิด
ค่ะก็วันนี้เป็นการเปิดตัวนะคะพรีเซนเตอร์แม็กกี้ค่ะแล้วก็เป็นซอสปรุงอาหารฝาเขียวด้วยนะคะสูตรเข้มเข้าเนื้อค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นคนที่ทานแม็กกี้มาตลอดเหมือนกัน
ทานมาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกดีใจมากค่ะคุณแม่ยิ่งดีใจไปใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเราก็แบบเหมือนใช้ทุกซอสของเขามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแบบซอสเหยาะจิ้มไม่ว่าจะเป็นแบบจะผัดอะไรก็ซอสฝาเหลืองรสกลมกล่อมนะคะหรือว่าวันนี้ค่ะก็เปิดตัวซอสฝาเขียวนะคะยังไงก็ฝากแม็กกี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยค่ะ
เมนู
ตัวเบลล่าทำกับอาหารไหมลูก
คือเบลอะมีโอกาสได้ทำอาหารบ่อยมากโดยเฉพาะในละครใช่ป่ะคะซึ่งเราจะมีการทำจริงแบบจริงๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราว่างเรากลับบ้านเราก็แบบอยากจะลองทำเมนูนู้นเมนูนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเอาจริงๆก็แบบเริ่มคล่องเริ่มชินจากการถ่ายละครเนี่ยแหละ
อ่า อือหือ
แล้วระดับความอร่อยล่ะคะคุณแม่ว่าไงบ้าง
ก็คุณแม่ต้องชมอยู่แล้ว <laughs> ค่ะก็ถือว่าเบลรู้สึกเองนะว่าเบลเป็นคนที่แบบปรุงได้
อ่า
รสชาติแบบเข้าเนื้อด
จริงๆมีเมนูที่เบลทำบ่อยไหมคะ
ี ก็หลังๆมาจะเป็นเมนูไข่เจียวกะเพราอะไรเนี่ยแหละคือเบลอะเป็นคนชอบทานอาหารไทยที่เป็นรสจัดแต่ว่าคือถ้าเราทำเองเราก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยแบบเลือกเป็นเมนูที่แบบง่ายๆแล้วก็เมนูนี้คิดร่วมกันกับแม็กกี้ด้วยค่ะว่าแบบอยากจะรวมทั้งกะเพราและไข่เจียวมาไว้ในจานเดียวกันก็เลยเป็นไข่เจียวแม็กกี้กะเพราแซ่บที่ทุกคนลองไปทำกันได้
อ่า อือหือ
แล้วก็เห็นบอกว่าจะเอาไปแบบว่าตาม
นะคะ
food street ต่าง
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นเมนูพิเศษที่ทางแม็กกี้เนี่ยเขาจะไปร่วมกับร้านอาหารกว่า 50 ร้านค้านะคะก็เป็นเมนูพิเศษค่ะกับ เมนูสตรีทฟู้ดอันนี้ค่ะ
ๆรับรองอร่อยแน่นอน
อืม
รับรองอร่อยแน่ค่ะหรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจนะคะไปดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของแม็กกี้เลยค่ะ
อื
พี่แอบถามนิดนึงว่าเวลาอยู่ที่กองเหมือนพี่โป๊ปเขาก็ต้องแบบทานเนาะเขาชมว่าพี่เบลทำอร่อยไหมเอ่ย
ม
คือเขาก็ไม่ค่อยชมเบลเท่าไหร่ค่ะถ้าเขาจะชมเขาจะชมแบบเมนูชมจานแต่ไม่ชมเบลอะไรอย่างเงี้ย
แต่กินหมดไหมเอ่ย
กินหมดค่ะถ้าได้ดูเบื้องหลังเคยมีทำเมนูไข่เจียวเหมือนกันนะคะในละครแล้วก็แบบ
อืม
อ่า
เอ้ากินหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นคนที่แบบว่าที่อาหารอร่อยแล้วจะทำเมนูแบบนั้นซ้ำๆมีไหมคะเป็นคนแบบนั้นไหมอ่ะ
ก็เป็นนะคือมันเป็นเมนูที่เรามั่นใจไงเออ
อืม อือหืออืม
อืมอ่ะถาม
ค่ะก็ฝากด้วยน้องงานพรีเซนเตอร์ชิ้นนี้
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของเบลนะคะฝากแม็กกี้ด้วยนะคะทุกคน
ค่ะอ่ะขออนุญาตถามพี่เบลแล้วค่ะคือช่วงนี้กระแสจิ้นใหม่แล้วค่ะพี่เบลค่ะ
ค่
พี่ไบ
กับ
ะ
ร์ท
ไบร์ทค่ะ
เออ
อ๋อมาได้ยังไง
ยังไงดีคะ หลายคนเอาไปทริปเออ
ก็ทริปล่าสุดไงทริปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทริปล่าสุดอ๋ออันนั้นเป็นทริปที่ไปกับทางลูกค้าแล้วก็พาผู้โชคดีค่ะได้
อือ
อืม
ไปเที่ยวกัน
หืออืม
พอมีรูปคู่ออกมาหลายคนก็แบบเอ๊ะมันดูแบบว่าเป็นไปได้
เคมีมัน
เค
นะ
น่า
ใจ
โอ
รักเคมี
เออ
จริงๆ
้
มันเข้ากัน
ตั้งแต่หนังแล้วแหละ
อาใช่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนังด้วยที่ทำให้แบบทุกคนชวนคิดแต่ว่าเอาจริงทริปนั้นคือได้เจอกันวันนั้นวันเดียวเลยค่ะที่แบบใช่ที่ได้
อ๋อ
อือฮะ
ไปเจอกันคือ บังเอิญว่าเราได้ไปที่ ตรง ที่เป็นลานสกีแล้วพายุหิมะเข้าพอดีแล้วเบลก็แบบทิศทางที่เบลยืนอ่ะเหมือนแบบเหมือนลมมันเข้าหน้าเบลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็พยายามเหมือนช่วยๆกันว่าเออแบบจะทำยังไงดีเพราะว่าถ่ายรูปไม่ได้ลืมตาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีแบบช็อตช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แฮชแท็ก
ได้เห็นแฟนๆจิ้นกันแล้วรู้สึกไงบ้างคะแบบมีแฮชแท็กมีอะไรเงี้ย
เหรอคะอ๋อก็หวังว่าจะมีผลงานต่อๆไปกับไบร์ทละกันค่ะ
มีคุยไหมคะเพราะว่าเขาเป็นแบบแนว artist เพลงเพลิงอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีแบบนิดหน่อยเวลาที่เออเดี๋ยวจะมีงานหรือว่ามีอะไรที่แบบจะต้องตกลงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือก่อนหน้านี้งานเปิดตัวหนังก็มีคุณย่าหรือคุณยายของไบร์ทที่เขาแบบชอบเบลด้วยแหละ
อ่า
ใช่ค่ะ
หลายคนเลยเชียร์
ก็คุณย่าคุณยายเป็นแฟนคลับค่ะก็ดูละครก็เลยไบร์ทก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวหลังจบงานถ่ายรูปกับที่บ้านได้ไหมไบร์ทก็บอกได้สิมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะมีการลุ้นกันต่อเหรอคะพี่เบล
ว่าแบบโสดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ค่ะ
มีลุ้นไหมเอ่ย
อ่า
ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ
อ่า
แต่จิ้นได้ใช่ไหมคะ
คืออนาคตไม่แน่อย่างนี้เหรอคะ
อนาคตมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม
อ่า
แต่
อืม
อืม
ก็คือจิ้นได้
แต่ก็คือจิ้นได้
จินได้จินได้
แฮชแท็ก BB คือมาแล้วนะคะตอนนี้
อ๋อค่ะ
เบลเห็นแฮชแท็กอะไรต่างๆที่มันเข้ามาไหมคะ
อ่า
เบลเห็นแต่ว่าเห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าหลังๆแบบไม่ค่อยมีเวลาได้ดูเท่าไหร่
อืม
ก็จะได้เจอกันเร็วๆนี้ไหมคะเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานน่าจะยัง น่าจะยังค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องงานล่ะคะ
อุ๊ย
อันนี้ชงแล้วหนึ่ง
<laughs>
ค่ะ
เออ
ไม่ได้เจอค่ะไม่ได้คุยส่วนตัวเลย
อืม
เพราะว่าเบลก็ยุ่งยุ่งด้วยใช่ไหมคะ
คุยแต่เรื่องงาน อะไรนะ
เบลเองก็ยุ่งไบร์ทก็ยุ่ง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะลุ้นกันต่อไป
ตอนนี้ยังโสดไหมคะ
โสดค่ะ
สนิทไหมคะพี่เบล
โอ้ยสนิทค่ะ
อ่าพอเรามีการแบบออกประกาศว่าตัวเราโสดเออแต่ว่าเราก็แบบว่าอยากได้คนที่มาคุยบ้างอะไรแบบเนี้ยมันมีเข้ามาบ้างยังพี่เบล
คือก็เข้าก็มีเข้ามานะแต่ว่าก็ยังคุยกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีอะไรที่มันมากเกินไปแบบกว่าเพื่อนอะไรประมาณ
อ่า
เป็น
เนี้ย
อ่า
เพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เอิมก็อะไร feel นั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีใครทำให้สามารถรู้สึกพิเศษได้เลยเหรอคะเบล
เป็นกะ
ยังไม่ได้มีเวลามากกว่าเออกับใคร
อ่า
ยังไงก็เข้ามาแบบ1 ชั่วโมงแล้วต้องกลับแล้วอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็คือแบบก็คุยอะไรแบบเหมือนทำความรู้จักก่อนอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะก็พอมีบ้าง
<laughs> อืมอืม รู้สึกไหมคะว่านั่นคือการเข้ามาจีบพี่เบล
คืออย่างที่เบลบอกคือถ้าแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเบลอาจจะแบบว่าตกแบบไม่ไหว
อ่าอ่า
แบบเราอึดอัดเหรอหรือยังไง
เออ อะไรอย่างนั้นก็คืออยากให้แบบถ้าคุยกับใครจริงๆก็อยากแบบทำความรู้จักกันก่อนมากกว่า
เราต้องเริ่มจากการที่พี่เบลว่างก่อนหรือว่าเริ่มจากการที่แบบผู้ชายคนนั้นเขาต้องมาในรูปแบบไหนอะพี่เบลถึงแบบรู้สึกว่าอ่ะคนเนี้ยน่าจะไปต่อได้
ต้องว่างก่อนละ
หรอ
<laughs> ช่วงนี้งานรุมเร้าอีกแล้ว
เออเออก็แสดงว่าก็ต้องยาวเลยเหรอต้องกลายเป็นว่าต้องโฟกัสกับงานยาวไปเลยไหมคะหรือว่า
มันก็คือไม่เกี่ยวหรอกค่ะมันก็แล้วแต่ว่าแบบจังหวะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันจะใช่ถึงงานยุ่งแค่ไหนมันก็อาจจะใช่ก็ได้อย่างงี้
อ่า
อยากมีไหมหรอ ก็อยากแต่ก็อยากมีแบบที่มันมีความสบายใจด้วยอย่างเงี้ย
อืม
มีแบบคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงั้น
อ่า
อื ม
<laughs> คุณภาพในนี้หมายถึงยังไงพี่เบล มันต้องเป็นคนที่
มีเวลาด้วย
มีเวลาเออให้กับเรา
อ
แต่เราไม่มีเวลาให้เขา
ืม มันคือเป็นการที่แบบมันต้อง match กันนะเบลว่านะแบบเหมือนคุยกันรู้เรื่องมีความคิดเห็นอะไรที่แบบไปในทิศทางเดียวกันหรือแบบมีความชอบมีอะไรที่แบบเหมือนกันคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่า เพราะว่าอย่างช่วงนี้คือกระแสของแบบว่า หนุ่มแฟนเด็กอะไรเงี้ยเขาก็มาแรงไงพี่เบล
อ๋อค่ะ
คนก็เลยไปจับจิ้นกันใหญ่ไปแบบว่าเป็นไปได้ไหมต่างๆไงพี่เบล
อ๋อค่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษค่ะ
อ่า
เอาอันนี้เลยเนาะสกลนครไหมเอออ่ะสกลนคร
อืม
ค่ะ
อ่ะไปไป
ที่ไปเนี่ย
พี่แจ็คไปด้วย
<laughs> เอ่อหลายคนจะสงสัยว่าไปไงมาไงถึงได้ไปอะไรเงี้ยน้องเบลเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ค่ะก็คือไป support แหละไป support พี่ๆน้องๆศิลปินแหละค่ะคือแบบรู้จักกับพี่ ก้อง ห้วยไร่กับน้องเบลที่เป็นแฟนพี่ก้องอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนมีโอกาสก็ได้ไป ค่ะให้กำลังใจด้วยแล้วเบลมองว่ามันเป็นงาน festival อะเนาะเราเป็นลูกหลานคนอีสานเหมือนกันเราก็ไปเหมือนแบบเหมือนเพื่อ support แล้วก็อยากไปดูบรรยากาศอยากไปอะไรอย่างนี้ด้วยแหละรวมถึงพาคุณแม่ไปด้วยก็แบบมีทริปไหว้พระอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ่าอ่า
คือสนิทกันตั้งแต่หมู่เนาะคอนเสิร์ตหมู่
ใช่ใช่ค่ะรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนงานหมู่แล้วก็มีเหมือนมีเฮียโน้ตเป็นแบบจุดเชื่อมอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ
อืม มี
ตอนที่ขึ้นเวทีที่พี่มี่พาขึ้นเนี่ยเราเซอร์ไพรส์ไหมคะหรือไง
ตอนแรกคือเบลอะกำลังกินข้าวอยู่หลัง
ตอนนี้
อ่า
เวทีค่ะแล้วพี่มี่อะก็คือเหมือนประกาศขึ้นมาแล้วเบลก็แบบทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็รีบวางช้อนแล้วก็แบบก็ขึ้นไปก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วก็แบบโอ้ขนลุกค่ะไม่คิดว่าคือมันค่อนข้างไกลแต่ว่าคนคือมาเยอะมากๆเลยอะค่ะ
เอาเหรอ อันนั้นวางช้อนแล้วขึ้นเวทีเลย
วางช้อนแล้วขึ้นเลยคือเหมือนเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งอยากจะแบบเหมือน support แล้วก็อยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ย
นางเอก MV ซ่อนกลิ่นนะเนาะ
คนก็แบบ
ใช่ <laughs> ค่ะ
เขาก็เลยมองว่าแบบพี่เบลเองแบบไลฟ์สไตล์กับแบบพี่ก้องเบิ้ลหรืออะไรอย่างนี้เองไม่น่าจะแบบว่าเออคนละแนวกัน
อาจจะแบบคนละแนวแล้วคนอาจจะเซอร์ไพรส์ตรงนี้เออ
ค่ะค่ะใช่ใช่เข้าใจก็อย่างที่บอกแหละคืออยากไปเพื่อแบบไป support ด้วยแล้วก็เหมือนมันก็ได้ให้แบบอะไรตอบแทนแบบเออใช่เราก็ลูกคนอีสานเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม จกข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวกับเขาไหมคะ
ก็ได้จกบ้างไม่จกบ้าง <laughs> กินส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่าอ่า
แล้วก็คือได้เจอมิตรภาพระหว่างต่างช่องอะเนาะเข้มอะไรถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็เหมือนแบบว่ามันได้สนับสนุนวงการบันเทิงด้วยอะค่ะเราก็แบบเป็นฝ่าย support ละกัน
จริงๆงานแบบนี้เองคนในวงการบันเทิงเองแทบจะไม่มีเส้นอะไรบางมากั้นเลยถูกไหมพี่เบลกับงานแบบนี้
ใช่ค่ะคือเบลรู้สึกว่าเราก็ควรจะ support ซึ่งกันและกันแหละเราก็เป็นแบบนักแสดงเขาเป็นแบบศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงแล้วเราก็คืออยู่ในวงการเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
อืม
ก็
ได้ช่วยกระตุ้นท่องเที่ยวด้วย
อ่า
ครั้งหน้าพี่ก้องเขาจีบยังคะ จีบ
ค่ะคือครั้ง
ขึ้นเวทีไหมคะ
อุ๊ย
ร้อง
ไม่
<laughs>
เลย
กล้าค่ะมีแต่ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆค่ะไม่กล้าไปค่ะ
เอ้ยเราก็เบอร์ใหญ่
เบลก็ร้องเพลงอยู
สักเพลงห่นึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าค่ะไม่กล้าค่ะ
<laughs> อ่า
ขอเป็นแบบ support ให้กำลังใจก็พอค่ะ
อ่า
แล้วพี่เบลพอเว่าภาษาอีสานได้อยู่บอก
โอ้ยส่วนมากฟังได้ค่ะเว้าได้นิดหน่อยค่ะ
เอออลิตบิดอลิตบิด
แล้วเว้าได้ little bit
แต่คุณแม่น่าจะเว้าได้อยู่บอก
<laughs>
คุณแม่ก็เว้าได้อยู่ค่ะ
อ่าอาทิตย์นี้พาคุณแม่ไป
พาคุณแม่ไปขึ้นภูทอกมาค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ามันสาหัสมากมันดุมากเหมือนกันนะดูเดือดมากเหมือนกัน
เอ่มบันไดชันมากค่ะแล้วก็ตอนแรกคือแบบเหมือนหอบแฮกแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็คือเอาจริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะขึ้นไปจุดชมวิวสูงสุดแต่ว่าขึ้นผิดทางแล้วทีนี้กลายเป็นแบบ
อ๋อเหรอ ต้องเลือกแล้วต้อง
ปีนป่ายเลยอ่ะก็เออไหนๆก็มาแล้วเราต้องไปให้สุดอย่างเงี้ยค่ะก็สวยงามมากข้างบนค่ะ
อืม
ใช้เวลานานไหมลูก
ค่ะ
ไม่นานเท่าไหร่นะคะพอเสร็จอันนั้นปุ๊บก็ค่อยแบบ เดินบนสะพานไม้แล้วก็ลงมาค่ะแต่ว่าช่วงนั้นคืออากาศดีพอดีก็เลยแบบสู้ไหว
คุณแม่ว่าไงบ้างเออ
แต่คุณแม่เก่งมาก
คุณแม่แข็งแรงมากค่ะก็ขึ้นไปจุดชมวิวอะ
อ่า
ควรถามคุณแม่ไปมูไปไหว้เหรอคะหรือไปขออะไรไหมคะ
ค่ะ ไม่เลยค่ะคือเหมือนคุณแม่เขาอยากไปดูด้วยแหละแบบสะพานไม้อยู่กลางแบบตรงนั้นค่ะ
พี่เบลกลัวไหมอะแบบการไปที่แบบนั้นแล้วมันก็แบบค่อนข้างหลายคนจะกลัวกับที่สูงๆแล้วก็แบบหวาดเสียวอะไรแบ้บเนี้ย
โอ ค่ะลงก็แอบหวาดเสียวนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างชันแต่ว่าคือเหมือนด้วยเขาทำบันไดทำอะไรไว้ดีแล้วก็มือสองมือแบบเกาะราวแล้วก็ค่อยๆลงมาใจเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะไม่รีบร้อนนะคะ
จริงๆแม่เขาเป็นคนที่ชอบทริปแบบนี้อยู่แล้วทริปที่ต้องแบบ adventure อะไรแบบนี้พอสมควร
ใช่คุณแม่ก็ชอบค่ะก็ไปมาถ้ำนาคาถ้ำนาคีภูทอกไปมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
จะคือผู้พิชิตอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ก็พาไปตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ยังแข็งแรงดีกว่า
<laughs> อืมอืม
ค่ะแล้วคุณแม่เขาก็แบบเป็นคน request เองด้วยค่ะ
แล้วเราได้ขออะไรไหมคะเพราะว่าไหนๆก็ไปถึงแล้วอะไรเงี้ยพี่เบล
ไม่ได้ขออะไรเลยค่ะแค่เหมือนนึกถึงตอนก่อนขึ้นไปว่าเออแบบขอให้ขึ้นไปถึง ให้ได้ขอให้มีโอกาสได้แบบเข้าขึ้นไปสักการะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ
เนาะนี่เลยเนาะค่ะ
๊ ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอวันเสาร์เดี๋ยวไม่มีเรื่องถาม
เจอวันเสาร์เจอวันพุธ
ใช่
วันนี้วัน